สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ไก่พามาชมดอกชมนาดนะคะ ดอกชมนาดเป็นดอกไม้ที่มีความหอมนุ่มเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ชมนาดหรือชมนาดนะคะ ยังมีชื่อพื้นเมืองอื่นๆอีกค่ะ ก็คือดอกข้าวใหม่นะคะ หรือชมนาดฝรั่งค่ะ ชมนาดนะคะเป็นไม้เถาค่ะ หรือไม้รอเลื้อย สามารถเลื้อยทอดพาดพันสิ่งอื่นๆนะคะ เช่น รั้ว ซุ้ม และจะเจริญเติบโตได้ค่ะ เป็นไม้พุ่มนะคะ จะสูงประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมตร อาศัยนะคะ การยึดเกี่ยวของกิ่งก้านด้วยกันเองค่ะ เป็นเนื้อไม้แข็งนะคะ แต่กิ่งก้านออกมาเป็นเถาเล็กๆ จำนวนมากในแต่ละต้น และทุกส่วนมีน้ำยางสีขาวคล้ายน้ำนมค่ะ น้ำยางสีขาวของชมนาดนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ สามารถนำไปใช้เป็นยาได้ โดยนำไปรักษาบาดแผลภายนอก ส่วนดอกนะคะ มีสรรพคุณค่ะ ลดเมาร้อนค่ะ ถ่ายน้ำเหลือง ทำให้อาเจียน มีฤทธิ์แรงมากนะคะ เป็นยาอันตรายค่ะ ใบของชมนาดนะคะ เป็นใบสีเขียวสดค่ะ ผิวใบเรียบเป็นมัน รูปร่างค่อนข้างมนนะคะ ปลายใบเป็นติ่งแหลม ขนาดกว้างราว สิบ เซนติเมตร ยาวราว สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ดอกชมนาดนะคะ มีกลิ่นหอมนุ่มเป็นเอกลักษณ์ค่ะ คล้ายข้าวใหม่นะคะ ผสมใบเตย และหอมมากในช่วงเย็น ก็ทำให้ชมนาดเนี่ยกลายเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมนำมาอบน้ำเพื่อทำข้าวแช่ค่ะ ลอยน้ำดื่มนะคะ พร้อมกลิ่นหอมๆชื่นใจค่ะ และทำเครื่องหอม ดอกของชมนาดนะคะ จะออกเป็นช่อกระจุกค่ะ ตามซอกใบและปลายกิ่งค่ะ ดอกย่อยเขานะคะ จะคล้ายกับรูประฆังคว่ำค่ะ กลีบเลี้ยงสีเขียวอ่อนนะคะ กลีบดอกสีขาวค่ะ โคนกลีบเนี่ยสีเขียวอ่อน เชื่อมติดกัน ประโยชน์ของชมนาดนะคะ เขาให้ความร่มรื่นสวยงามค่ะ เขาจึงเหมาะที่จะปลูกเป็นซุ้มสำหรับนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ปลูกประดับตามซุ้มประตูต่างๆ ปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ ไว้ตามอาคารบ้านเรือนสถานที่ต่างๆ และนับเป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมอีกชนิดหนึ่งค่ะ ชมนาดนะคะ ปลูกได้ในดินแทบทุกชนิดค่ะ แต่ดินที่เหมาะสมที่สุดคือดินร่วนนะคะ สามารถระบายน้ำและอากาศได้ดีค่ะ ไม่มีน้ำท่วมขังนะคะ ชมนาดเนี่ยก็เป็นพืชที่มีความแข็งแรงค่ะ ทนทาน ทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ดีค่ะ ชอบแสงแดดจัดตลอดทั้งวันนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ